บทที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉลาดเลือก รู้ก็บอกว่ารู้ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้สิทำไมต้องเอาอายุมาวัดด้วยฝึกฝนมาหลายสิบปีถึงจะสำเร็จนั่นพิสูจน์ว่าตัวเองฉลาดน้อยไม่ได้หมายความว่า คนอื่นไม่เก่ง เฉินผิงพูดอย่างเย็นชา ไอ้หนูแกพูดอะไรนะ อาจารย์เหอพูดด้วยความโกรธแล้วตบโต๊ะ เมื่อเห็นเฉินผิงทะเลาะกับอาจารย์เหอ ฉินเซี่ยวเทียนก็มีความสุขมากที่เขาสามารถดูเรื่องตลกจากข้างสนามได้ อาจารย์เหออย่าโกรธอย่าเพิ่งโกรธ ไปซิ่วซานลุกขึ้นยืนอย่างเร่งรีบเพื่อโน้มน้าวอาจารย์เหอ อาจารย์ไปเด็กคนนี้มาจากไหนแม่งจองหองมาก บอกให้เขาออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะออกไปเองวันนี้มีเขาไม่มีเหอหากมีเหอจะไม่มีเขา ไม่งั้นฉันเหอจะหันหัวหนี อาจารย์เหอคำรามใส่ไปซิ่วซาน ในเวลานี้ไปซิ่วซานตกตะลึงและสีหน้าของเขาก็ดูแย่มาก เขาไม่สามารถจะทำให้สองคนนี้ขุ่นเคืองได้และไม่มีใครสามารถจากไปได้ แต่ตอนนี้คำพูดของอาจารย์เหอทำให้เขาอับอายมาก ท่านอาจารย์เหอดูเหมือนว่าตระกูลไปจะไม่จริงจังกับท่าน เด็กหนุ่มคนนั้นขัดกับความปรารถนาของอาจารย์เหอ หากอาจารย์เหอไม่ว่าอะไรท่านก็สามารถหันเหมาหาตระกูลฉินของฉันได้นะ ท่านอาจารย์เหอมีค่าตัวเท่าไหร่ ตระกูลฉินของฉันสามารถจ่ายได้ทั้งนั้น ในเวลานี้ฉินเซี่ยวเทียนเริ่มเติมเชื้อไฟในขณะที่มันกำลังลุกไหม้ เมื่อฉินเซี่ยวเทียนพูดเช่นนี้อาจารย์เหอก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเขาจ้องมองที่ไปซิ่วซานและพูดว่าเจ้าบ้านไปคุณจะทำให้ฉันขุ่นเคืองเพราะเด็กคนนี้เหรอ ใบหน้าของไปซิ่วซานตอนนี้น่าเกลียดยิ่งกว่าร้องไห้เสียอีก และเขาแอบแอบชำเลืองมองไปที่เฉินผิงก็เห็นเฉินผิงนั่งอย่างสงบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไงอย่างนั้น อาจารย์เหอคุณเฉินเป็นแขกผู้มีเกียรติของตระกูลไปของฉัน ดังนั้น พึ่งงั้นฉันไปเอง ก่อนที่ไปซิ่วซานจะพูดจบอาจารย์เหอก็สูดจมูกอย่างเย็นชา สะบัดแขนเสื้อแล้วเดินออกไป อาจารย์เหออยู่ต่อหน่อยได้ไหม เมื่อเห็นสิ่งนี้ฉินเซี่ยวเทียนก็รีบลุกขึ้นยืนและหยุดอาจารย์เหอ อาจารย์เหอตระกูลไปไร้วิสัยทัศน์แต่ตระกูลฉินของเราชื่นชมอาจารย์เหอมาโดยตลอดถ้าท่านอาจารย์เหอไม่ว่าอะไรวันนี้ฉันขอเชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษาให้ตระกูลฉินของฉันจะได้ไหมครับ อาจารย์เหอมองไปที่ไปซิ่วซานและเฉินผิงแล้วพยักหน้า เอาละเนื่องจากท่านฉินให้เกียรติฉันมาก วันนี้ฉันจะช่วยท่านฉินด้วยสายตาของฉันเอง อาจารย์เหอนั่งถัดจากฉินเซี่ยวเทียนและชายชรา เมื่อไปซิวซานเห็นสิ่งนี้เขาก็นั่งลงด้วยความลำบากใจและมองไปที่เฉินผิง ผู้อาวุโสไปวันนี้คุณตัดสินใจอย่างชาญฉลาดแล้ว คุณจะไม่เสียใจเลย เฉินผิงพูดอย่างสงบ จากนี้ไปตระกูลไปจะได้รับการคุ้มครองโดยคุณเฉิน ไปซิ่วซานพูดด้วยเสียงต่ำ เอาละตระกูลไปได้จ่ายเงินไปสี่สิบล้านแล้วหากไม่มีใครเสนอราคากระจกทองสำริดนี้ก็จะเป็นของตระกูลไป โซเจ้าหลงพูดเบาๆ ฉันจะจ่ายสี่สิบห้าล้าน ฉินเซี่ยวเทียนรีบเสนอราคา หลังจากที่ฉินเซี่ยวเทียนเสนอราคาแล้วทุกคนก็มองหน้ากันและไม่ได้ประมูลเพิ่ม แม้ว่าไปซิ่วซานจะชอบมันมากแต่เฉินผิงก็ไม่พยักหน้าและทำได้เพียงเฝ้าดูกระจกโบราณถูกฉินเซี่ยวเทียนเอาไปได้เท่านั้น หลังจากนั้นทันทีสมบัติก็ถูกนำออกมาทีละชิ้น แต่เฉินผิงไม่ยอมให้ไปซิ่วซานดำเนินการกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในทางตรงกันข้ามฉินเซี่ยวเทียนภายใต้การชักชวนของอาจารย์เหอได้รับสมบัติเกือบทุกชิ้นในราคาระดับสูง ไปซิ่วซานรู้สึกกังวลแต่เขาไม่กล้าพูดอะไรอย่างไรก็ตามท่าทางภาคภูมิใจของฉินเซี่ยวเทียนเกือบจะทำให้ไปซิ่วซานโกรธแทบตาย คุณไปคุณไม่เชื่อในปรมาจารย์สายเวท เช่นปรมาจารย์เหอแต่คุณดันเชื่อไอ้เด็กเปรตคนหนึ่ง แม้ว่าเขาจะมีพลังมากตั้งแต่อายุยังน้อย แต่พลังเวทไม่ใช่วิชาบูที่ใครๆก็สามารถฝึกฝนได้แบบสบายๆ ดังนั้นคุณที่มีชีวิตอยู่มานานขนาดนี้ แต่สุดท้ายคุณก็ถูกเด็กเมื่อวันซืนหลอกเอาได้ ช่างเป็นเรื่องที่น่าละอายไหมที่คนทั้งเมืองจิงตูจะเอาคุณไปพูดให้สนุกปาก ฉินเซี่ยวเทียนพูดด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ ไปซิ่วซานพูดไม่ออกและได้แต่จ้องมองไปที่ฉินเซี่ยวเทียนอย่างดุเดือด สักพักคุณจะไม่สามารถหัวเราะได้อีกต่อไป เฉินผิงหยิบถ้วยชาที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้วจิบเบาๆ บทที่ห้าร้อยหกสิบแปดเดิมพันไหมล่ะ ห้าห้าห้า ฉินเซี่ยวเทียนหัวเราะ จริงเหรอ ฉันอยากรู้ว่านายจะทำให้ฉันหยุดหัวเราะได้อย่างไร เอาละมีสิ่งสุดท้ายฉันใช้เงินไปมากเพื่อซื้อสิ่งนี้ อาวุธวิเศษนี้สุดยอดมากทรงพลังในเมื่อคุณเชิญอาจารย์สายเวทมาให้ฉันดูว่าใครสามารถเปิดใช้งานค่ายกลบนอาวุธอาถรรพ์นี้ได้ โซเจ้าหลงพูดพร้อมกับเปิดกล่องสุดท้ายเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ดูเหมือนจานบากัวที่แกะสลักจากไม้มะฮอกกานี เนื่องจากเมื่ออายุมากขึ้นไม้ก็จะมีรอยด่างและมีฝุ่นปกคลุม หลังจากที่จานบากัวถูกนำออกมาทุกคนก็มุ่งความสนใจไปที่มันอย่างไรก็ตาม ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับจานบากัว มันเหมือนกับท่อนไม้ผุๆถ้ามันถูกโยนลงบนถนนไม่มีใครจะหยิบมันขึ้นมาแม้แต่จะชั่งกิโลขาย ปรมาจารย์หางอึ่งทุกคนหยิบจานบากัวแล้วดูอย่างระมัดระวัง แต่ก็ไม่พบอะไรพิเศษแม้แต่อาจารย์เหอก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วส่ายหัว มีเพียงเฉินผิงเท่านั้นที่นั่งเงียบๆไม่ขยับเขยื้อนโดยไม่แม้แต่จะมองมันด้วยซ้ำเดิมทีเขาคิดว่าการประมูลนิทรรศการโบราณครั้งนี้จะมีของดี แต่เขาไม่คาดคิดว่ามันจะกลายเป็นกลโกง จานบากัวนี้จริงๆแล้วเป็นเพียงเศษไม้ที่เน่าเปื่อย ไม่มีวงเวทใดๆเลยไม่ต้องพูดถึงอาวุธอาถรรพ์ใดๆเลยนั่นเป็นสาเหตุที่ปรมาจารย์ความรู้แค่หางอึ่งเหล่านี้มองไม่เห็นอะไรเลย ท่านอาจารย์เหอ ฉินเซี่ยวเทียนมองไปที่อาจารย์เหอและถามด้วยเสียงต่ำ มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับจานบากัวนี้ ท่านอาจารย์เหอส่ายหัว จานบากัวนี้ดูธรรมดาแต่ต้องมีบางอย่างอยู่ในนั้นตอนนี้ฉันได้ดูไปสักพักแล้วแต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจ ถ้าอย่างนั้นท่านอาจารย์เหอจะเปิดใช้งานจานบากัวนี้ได้ไหม ฉินเซี่ยวเทียนถามอย่างตื่นเต้น มันยากที่จะพูดแต่ฉันเพียงมั่นใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เหอกล่าว ทุกคนคุณได้เห็นมันแล้วรู้ไหมว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับจานบากัวนี้ มีใครบ้างที่สามารถเปิดใช้งานค่ายกลข้างในได้ โซเจ้าหลงถามด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ในเวลานี้ปรมาจารย์หางอึ่งมองหน้ากันแต่ไม่มีใครพูดอะไรเพราะพวกเขามองไม่เห็นอะไรเลย พวกคุณทุกคนล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายเวท คุณไม่สามารถมองเห็นจานบากัวอันเล็กๆได้เลยใช่ไหม เมื่อไม่มีใครพูดโซเจ้าหลงพูดด้วยน้ำเสียงประชดเล็กน้อย ให้ฉันลอง อาจารย์เหอตื่นตัวและหยิบจานบากัวขึ้นมาเพื่อศึกษาอย่างละเอียด เมื่อเห็นอาจารย์เหอเป็นเช่นนั้น เฉินผิงก็แค่นเสียง คนโง่เขลาจำนวนหนึ่งมองไปรอบๆจานไม้เน่าๆพวกเขาเห็นอะไร เมื่อเห็นเฉินผิงพูดจาออกมาอาจารย์เหอก็ขมวดคิ้ว ทำไมแกถึงหัวเราะละแกเปิดใช้งานค่ายกลบนจานบากัวนี้ได้ไหม หัวเราะเยาะคุณที่โง่เขลาแต่ยังดันทุรัง เฉินผิงพูดอย่างใจเย็น แก ใบหน้าของอาจารย์เหอเย็นชาและเขากัดฟันด้วยความโกรธและต้องการจะใช้กำลังกับเฉินผิง อาจารย์เหออย่าโกรธนะการต่อสู้กับเด็กเหลือขอที่โง่เขลาแบบนี้จะทำลายชื่อเสียงของคุณหากมีคำพูดแพร่กระจายออกไปคุณจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เนื่องจากเด็กคนนี้หยิ่งมากลองท่าเดิมพันดูว่าใครจะเห็นว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับจานบากัวนี้ ใครสามารถเปิดใช้งานรูปแบบค่ายกลได้จะชนะ แล้วผู้แพ้ต้องจ่ายสองร้อยล้านให้กับอีกฝ่ายโดยตรงว่าไง ฉินเซี่ยวเทียนกล่าวโดยมุ่งเน้นไปที่ไปซิ่วซาน คุณไปเนื่องจากตระกูลไปของคุณถือว่าเด็กคนนี้เป็นพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นคุณกล้าที่จะแข่งขันกับเราไหมล่ะ เรามาที่นี่เพื่อซื้อของไม่ใช่มาเพื่อแข่งขันมีอะไรน่าสนใจ ไปซิ่วซานปฏิเสธในความเห็นของเขาแม้ว่าเฉินผิงจะเป็นผู้ฝึกฝนแต่เขาก็คงไม่เก่งเท่าระดับผู้อาวุโส ท้ายที่สุดแล้วเขาอุทิศตนเพื่อการฝึกฝนมานานหลายทศวรรษ ฮ่าฮ่าฮ่าคุณขี้ขลาดเหรอ ฉินเซี่ยวเทียนหัวเราะอย่างภาคภูมิใจ จำเป็นต้องแข่งไหมอาจารย์เหอคงชนะแล้วพวกเราหลายคนก็มองไม่เห็นมันอีกฝ่ายเป็นแค่เด็กเขาจะเห็นอะไรได้ ขนาดคนโง่ยังรู้ผลใครจะกล้าแข่ง เงินหนึ่งร้อยหรือสองร้อยล้านนั้นไม่มากสำหรับตระกูลไป แต่คงไม่มีใครเต็มใจที่จะทิ้งเงินไปโดยเปล่าประโยชน์หรอกนะ ทุกคนต่างพูดถึงเรื่องนี้แต่ไม่มีใครมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเฉินผิงเลยสักนิด บทที่ห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อฟังการสนทนาของทุกคนไปซิ่วซานมองไปที่เฉินผิงอย่างเชื่องช้าและพูดว่า คุณเฉินฉันไม่กลัวที่จะทิ้งเงินสองร้อยล้านไปสองร้อยล้านนั้นสำหรับตระกูลไปของฉันขนหน้าแข้งไม่ร่วง แต่ เขาต้องการอธิบายให้เฉินผิงฟังไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับฉินเซี่ยวเทียนไม่ใช่ว่าเขารู้สึกเสียใจกับเงินสองร้อยล้านหยวน แต่ก่อนที่ไปซิ่วซานจะพูดจบเฉินผิงก็โบกมือและขัดจังหวะไปซิ่วซานจากนั้นมองไปที่ฉินเซี่ยวเทียนที่ดูภูมิใจและพูดว่าในเมื่อคุณต้องการเดิมพันผมสามารถเล่นกับคุณได้แต่สองร้อยล้านนั้นมากเกินไปนิดหน่อยแต่ถ้ามันน้อยกว่านี้ก็ไม่น่าตื่นเต้นเลยทำไมเราไม่เดิมพันให้ใหญ่กว่านี้ไปเลยล่ะที่นี่ตอนนี้ผมมีเงิน สองพัน ล้านดังนั้นเดิมพันด้วยเงินจำนวนนี้ เฉินผิงหยิบบัตรธนาคารออกมาแล้วโยนมันลงบนโต๊ะมองดูฉินเซี่ยวเทียนอย่างเย็นชา ทุกคนตกตะลึงเมื่อเห็นข้อเสนอของเฉินผิง สองพัน ล้านคือต้องรู้ว่าในวัยของเฉินผิงมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะใช้จ่าย สองพัน ล้านแม้ว่าเขาจะเป็นนายน้อยจากตระกูลที่ร่ำรวยแต่ในวัยนี้จะให้มีเงิน สองพัน ล้านในกระเป๋ามันยากจริงๆและดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ฉินเซี่ยวเทียนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วหัวเราะเยาะแค่โยนบัตรธนาคารออกมาแล้วบอกว่ามีเงิน สองพัน ล้านคุณคิดว่า สองพัน ล้านนั้นเป็นแค่กระดาษเปล่าหรือไง ฉินเซี่ยวเทียนไม่เชื่อว่าเฉินผิงจะสามารถหาเงิน สองพัน ล้านได้ เพราะเขาได้ส่งคนไปสอบสวนเฉินผิงแล้ว ในสถานที่เล็กๆเช่นหงเฉิงไม่มีครอบครัวที่มีอำนาจเช่นนี้ ยิ่งกว่านั้นเฉินผิงก็เป็นเพียงครอบครัวธรรมดา สองพัน หยวนก็เป็นไปได้อยู่แต่จะให้มี สองพัน ล้าน เป็นไปไม่ได้ ฉินเซี่ยวเทียนถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณเฉินมีเงิน สองพัน ล้านตระกูลไปของฉันก็ต้องมีถ้าคุณเฉินไม่สามารถหาเงิน สองพัน ล้านได้ตระกูลไปของฉันก็จะมารับผิดชอบเอง ไปซิ่วซานกัดฟันแล้วพูดกับฉินเซี่ยวเทียน สองพัน ล้านแม้ว่าตระกูลไปจะเป็นตระกูลที่ร่ำรวยในจิงตูแต่ก็ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยแต่เพื่อที่จะประจบประแจงเฉินผิงไปซิ่วซานก็ยินดีจ่ายเงินจำนวนนี้ ตกลง ฉินเซี่ยวเทียนยกมุมปากของเขาเนื่องจากคุณไปพูดแล้วแน่นอนว่าฉันเชื่อว่าตระกูลไปของคุณสามารถมีเงิน สองพัน ล้านได้ถ้างั้นเราจะเดิมพัน สองพัน ล้าน หลังจากฉินเซี่ยวเทียนพูดจบแล้วเขาก็มองดูอาจารย์เหอด้วยสีหน้าหนักใจจากนั้นก็พูดว่าอาจารย์เหอขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณเมื่อคุณสั่งสอนเด็กคนนั้นแล้วฉันจะมอบครึ่งหนึ่งให้กับอาจารย์เหอ เมื่ออาจารย์เหอได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นครึ่งหนึ่งนี้เป็น หนึ่งพัน ล้านเชียวนะซึ่งเป็นตัวเลขเกินจินตนาการของเขาไปแล้ว ไม่ต้องกังวลท่านฉินฉันจะทำให้ดีที่สุด อาจารย์เหอพยักหน้าในเวลานี้ทุกคนมุ่งความสนใจไปที่อาจารย์เหอเพื่อดูว่าเขาสามารถเห็นคุณสมบัติพิเศษของจานบากัวนี้ได้อย่างไรและวิธีการใดที่เขาใช้ในการเปิดใช้งานการก่อตัวของจานบากัวนี้ โซเจ้าหลงยิ้มให้กับหยวนเป่าจงและมองหน้ากันด้วยแววตาแห่งความปีติยินดี ด้วยเดิมพันสองพันล้านราคาจานบากัวนี้ก็ไม่ต่ำเกินไปแล้วครั้งนี้มาจิงตูและทำเงินได้มากมาย เมื่อเห็นอาจารย์เหอถือจานบากัวและพูดพึมพำไปซิ่วซานรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเขามองไปที่เฉินผิงเป็นครั้งคราวแต่พบว่าเฉินผิงมีใบหน้าที่สงบและไม่แม้แต่จะมองอาจารย์เหอราวกับว่าการเดิมพันสองพันล้านมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขายังไงอย่างนั้น คุณเฉินคุณเคยเห็นประโยชน์ของจานบากัวแล้วหรือยัง ไปซิ่วซานอดไม่ได้ที่จะถามเมื่อเห็นท่าทางที่สงบและมั่นใจของเฉินผิง เมื่อเห็นไปซิ่วซานถามคำถามนี้ฉินเซี่ยวเทียนและคนอื่นๆก็มองไปที่เฉินผิงเช่นกันโดยอยากรู้ว่าเฉินผิงรู้จักการใช้จานบากัวจริงๆหรือไม่ไม่เช่นนั้นเขาจะกล้าเดิมพันสองพันล้านได้อย่างไร แต่ใครจะรู้เฉินผิงส่ายหัวและไม่พูดอะไร เมื่อเห็นเฉินผิงส่ายหัวฉินเซี่ยวเทียนก็หัวเราะเหล่าไปฉันบอกคุณแล้วไงว่าเขาเป็นแค่เด็กเมื่อวันซืนเขาจะรู้ไหมว่าจานบากัวคืออะไร เขาเคยเห็นอาวุธวิเศษหรือเปล่าเต็มที่คงเคยเห็นจานซุปเปอร์แวร์เท่านั้นมั้ง คุณเนี่ยจริงๆเลยปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นหัวหอมซะได้ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อคนอื่นได้ยินสิ่งนี้พวกเขาก็หัวเราะเช่นกันและเสียงหัวเราะก็เต็มไปด้วยการเสียดสีซึ่งทำให้ใบหน้าไปซิ่วซานดูแย่อย่างยิ่ง